สวัสดีแฟนๆเกม State of Decay ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเนื้อเรื่องใหม่ของอ่า Heartland นะครับ หรือว่าจะเป็น Map Trumbull Valley ที่กำลังจะมาเนี่ย ผมต้องบอกเลยนะครับว่าโคตรเศร้าครับ เศร้ามาก <laughs> เศร้าจริงๆนะครับ คือผมจั่วหัวไว้ก่อนเลยนะว่าเนื้อเรื่องที่จะมาพูดวันนี้เนี่ย คือเป็นการล่มสลายของ Jurassic Junction นะครับ หรือว่าบ้านไดโนเสาร์ที่เรารักนั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะมาเตือนนะครับ คือถ้าใครไม่อยากจะฟังนะฮะเนื้อหา spoil ตรงนี้นะครับ หยุดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าอ่ามันมีการ spoil ถึงชะตากรรมของตัวละครหนึ่งตัวนะครับ เออ เพราะงั้นอ่าถ้าใครไม่อยากฟังนะฮะ กดหยุดเลยนะครับ แล้วก็รอฟังตัวเกมจริงๆนะ โอเค ถ้าใครอยากฟังต่อ ลุยเลยครับ เริ่มด้วยเหตุการณ์ที่ Jurassic Junction นะครับ ล่มสลายนะครับ รีบาเป็นคนพูดนะครับ ก็คือ ฉันรู้ว่าแผนของเด็กนั่นน่ะ ฟังดูไม่เข้าท่าสักเท่าไหร่เลย แต่ก็นึกไม่ถึงว่าผลมันออกมาจะเลวร้ายขนาดนี้ ไฟยังคงไหม้ Jurassic Junction อยู่เลยตอนที่ฉันรีบออกมา ซอมบี้แม่งยั้วเยี้ยไปหมด ย้อนไปตอนที่ฉันเห็นมาลิกอยู่ที่พื้น พยายามที่จะคลานมาหาฉัน ฉันก็คิดได้ว่า เออ ไม่พูดต่อดีกว่า แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ถึงแม้จะเกือบไม่รอดก็เถอะ ด้วยอะไรก็ตาม เราพากันมาถึงสเปนเซอร์มิล ตอนนี้เนี่ย เหลือกันแค่สามคนแล้วสินะ ต่อมานะครับ ไดอาน่าได้บอกว่า ทุกอย่างเนี่ยดูลงตัวมากๆ และสบายสุดๆ ตอนที่เราอยู่ที่ เจ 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 ผมย่อมาจาก Jurassic Junction นะครับ อ่ะ มันอยากจะงงนะ โอเค ฉันคิดว่าฉันเจอครอบครัวอีกครั้งแล้ว ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับถังน้ำมันนั้นเนี่ย บางทีเราคงไม่ต้องออกมาจากที่นั่น ยิ่งกว่านั้น ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนๆที่เหลือของฉันเนี่ยไปอยู่ที่ไหน พวกเรา สองสาม คนย้ายไปที่ Spencer Mill ได้ทัน แต่มาลิก ให้ตายสิ ฉันไม่รู้ว่าเขารอดได้ยังไง นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ คือเรารู้นะครับว่า Jurassic Junction นะครับ ผมขอย่อนะว่าเป็น เจ เจ นะครับ คือตอนนี้เหลือแค่สามคนนะครับ Diana Reba แล้วก็มาลิกนะครับ Diana คือผู้หญิงที่แต่งชุดคอสเพลย์เป็นอ่ากิ้งก่า ชุดม่วงๆหน่อยครับ ส่วนป้ารีบาเนี่ยเป็นคนที่ใส่ชุดแบบ biker แล้วก็เป็นนักล่านะครับ ส่วนมาลิกเนี่ยเป็นตัวละครที่เราเจอตอนแรกเลยนะครับ คุณผู้ชายผิวสีนะ ก็เรารู้นะครับว่า เจ เจ เนี่ยไฟไหม้นะครับ ด้วยอะไรก็ตาม อาจจะเป็นเกี่ยวกับถังน้ำมันที่มันอยู่ในในปั๊มด้วยมั้ง เออ มั้งนะครับ <laughs> ไม่งั้นคือไฟอาจจะไม่ขึ้นมาก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าพวกเขาไปทำอะไรกับถังน้ำมันตรงนั้นนะครับ อาจจะระเบิดหรือเปล่า ทำให้ เจ เจ เนี่ย อ่า เละเทะไปหมดนะครับ แล้วก็ซอมบี้เข้ามานะครับ ชะตากรรมของตัวละครหนึ่งตัวที่เรารู้ตอนนี้นะครับ ก็คือมาลิกเจ็บเกือบตายนะครับ แต่ว่าทั้งสามคนเนี่ยก็ย้ายไปยัง Spencer Mill ได้เลยครับ Spencer Mill คือเมืองที่มี The Church หรือว่าโบสถ์เนี่ยตั้งอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับไดอาน่าได้บอกว่าป้ารีบาเนี่ยไม่อยากจะไปนึกว่ามาลิกเนี่ยเจ็บหนักขนาดไหน วันทั้งวันป้าใช้เวลาคุยกับมาลิกตลอดเวลา รวมถึงเปลี่ยนผ้าพันแผลให้ตลอดเวลาด้วย ความจริงแล้วฉันอยากให้ป้ารู้ได้แล้วว่า คนที่จะช่วยมาลิกได้เนี่ยตอนนี้ไม่อยู่กันแล้ว แต่ตลอดมาป้าเอาแต่โกหกมาลิก โกหกตัวเองด้วยที่ไม่ยอมรับเรื่องนี้ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอเค หลังจากนี้นะครับ เนื้อเรื่องต่อไปนะครับ ถ้าใครยังไม่อยากจะโดน spoil ก่อนนะครับ หยุดก่อนเลย <laughs> หยุดก่อนเลยนะครับ แล้วรอเล่นทีเดียวนะครับ โอเค ถ้าใครพร้อมฟังนะครับ ลุยต่อนะครับ เหตุการณ์ต่อมานะครับ คือเหตุการณ์ที่มาลิกนะครับ ตายนะครับ รีบาเป็นคนเล่านะครับ บอกว่าเราเพิ่งฝังมาลิกไปวันนี้ ไดอาน่าช่วยฉันขุดเพราะหลังของฉันเนี่ยมาเริ่มเจ็บอีกแล้ว หลังจากนั้นฉันก็ร้องไห้เป็นวักเป็นเวร มองอะไรไม่เห็นเลย ฉันรู้ว่ามาลิกเนี่ยอยากจะอยู่กับสวนผักที่เขารัก มองอีกทีเนี่ยมันก็แปลกจริงๆสำหรับฉัน อย่างน้อยเนี่ยฉันก็หาที่ดีๆสงบๆให้เขาได้พักตลอดกาลนะครับ มาลิกตายแล้วนะครับ ต่อมานะครับไดอาน่าก็เล่านะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยฉันร้องไห้จำไม่ได้เลยว่าความรู้สึกนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ตอนเช้าของเมื่อวานที่เราฝังมาลิกเนี่ยฉันไม่ร้องไห้เลย แต่ป้ารีบาเนี่ยร้อง มั่นใจได้เลยว่าพวกซอมบี้เนี่ยได้ยินเสียงป้าแน่นอน ตอนนี้เหลือแค่ฉันกับป้าแล้ว นี่เหรอ เรื่องที่ทำให้ฉันเศร้าได้ขนาดนี้นะครับ ใน dialogue ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดเผยชะตากรรมของตัวละครในทีม เจ เจ นะครับ ก็คือมาลิกตายแล้วนะครับ เพราะงั้น <laughs> เสียดายว่ะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยครับสำหรับมาลิกนะ เพราะว่าให้การช่วยเหลือควินซี่แล้วก็เฮเลนารวมถึงนิสัยก็ไม่ได้แย่เลยครับ นิสัยดีพอสมควรเลย แล้วก็ดูไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครครับ เพราะว่าวันๆเนี่ยคือ <laughs> เอาแต่ทำสวนนะครับ วันๆอยู่แค่กับสวนนะ แล้วก็เป็นคนแรกๆนะครับที่เรารู้จักตอนที่เข้ามาใน ดี แอล ซี Heartland นะครับ เพราะงั้นไว้อาลัยนะครับ มาลิก เจอกันเมื่อชาติต้องการนะครับ เหตุการณ์สุดท้ายของเนื้อหาที่คุณโกสเอาออกมานะครับ ก็คือรีบาและไดอาน่านะครับทำการย้ายเมืองนะครับ เมืองที่จะไปเนี่ยผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ คิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะมานะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นความหวังใหม่ของเนื้อเรื่องแล้วกัน เราอาจจะได้เจอตัวละครพวกนี้มาเดินอยู่ในเมืองของเรานะครับ รีบาได้เล่าว่าฉันไม่ชอบที่จะทิ้งเด็กๆพวกนี้ไว้ แต่เมืองนี้มันมอบความทรงจำแย่ๆให้แก่ฉันเยอะเกินไปแล้ว อย่างน้อยฉันก็รู้ว่ายังไงมาลิกก็ยังคงอยู่ในใจของพวกเราเสมอ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน มาถึงตอนนี้ฉันคงต้องกล่าวลาและทิ้งไดอารี่นี้ไว้แล้ว ณ ตอนนี้ฉันกำลังนึกถึงเมืองเล็กๆที่ฉันเคยไปเที่ยวในวันหยุดอยู่ เมืองที่เต็มไปด้วยต้นไม้สุดลูกหูลูกตา นึกออกไหมฮะ เมืองที่เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ Providence พวกเรากำลังจะไปหาแล้วนะ นะครับ รีบากำลังจะไป Providence Ridge นะครับ ไดอาน่าก็พูดต่อนะครับว่าเอาแหละวันนี้เป็นวันที่เราจะย้ายออกแล้ว ป้าซื้อใจพวกเราได้ให้ย้ายเมืองอยู่กันเถอะ ป้าบอกว่าได้ยินข่าวเรื่องที่มีคนทำให้ Providence Ridge เนี่ยกลับมาน่าอยู่อีกครั้งแล้ว ก็ยังโชคดีที่เมืองมันไม่ได้ไกลจาก Trumbull มาก ดีและปัญหาจะได้ไม่เยอะระหว่างทาง ฉันขอทิ้งไดอารี่นี้ไว้เท่านี้ ฉันไม่อยากนึกถึงความทรงจำอันเลวร้ายนี้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เนื้อเรื่องใหม่ค่อนข้าง ค่อนข้าง dark ว่ะ <laughs> dark นิดนึงนะครับ คือเราเสียมาลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวอื่นนะครับ ไม่ทราบเลยนะครับว่าไปไหนทั้งควินซี่ เฮเลนา อิสบี้นี่พอจะเข้าใจได้ว่าออกไปกับตัวละครอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ อีกคนหนึ่งคือกัปตันโลแกนนะครับ ไหนจะเชเวสอีกนู่นนั่นเขางงไปหมดเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาไปไหนระหว่างที่เกิดเรื่องนะครับ แล้วตายหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะงั้นผมคิดว่าเนื้อเรื่องแม่งน่าจะ น่า น่าจะสนุกมากเลยครับ เนื้อเรื่องของ Trumbull Valley ต่อไปนะครับ ส่วนปัจจุบันนะฮะ ตอนนี้นะครับที่เราทราบก็คือ รีบานะครับ และไดอาน่านะครับ กำลังจะเข้ามาใน map Providence Ridge นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้ามาแล้วเนี่ยจะเจอยังไง จะเป็นยังไง จะเป็น quest หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอะไรอะ <laughs> map collab กันเหรอ Providence Ridge กับอ่า Trumbull Valley อย่างเงี้ยเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ยังไงเราคงต้องรอนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ